เอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วน
ไม้ละสิบนะอ้วนเอาเบาๆนะลูกเอาเบาๆเออโอเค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 กินหมูเนาะ อะไรกินแซ่บๆก่อนอันนี้ก็อะไรเนี่ยไส้กรอกบ่ ไส้กรอกใส่วุ้นเส้นอันนี้ขายเท่าไหร่
ชุดละสี่สิบห้าสิบ
อ๋อขายเป็นสูตรบ่ ตอนนี้กล่องจากบาทเนี่ยห้าสิบด้วยกัน
ห้าสิบครับ
เอาเป็น
กดปุ่มกระวางไหน
ไปเลยค่ะ นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่พัฒนาจะพาเพื่อนมาดูอะไรฮะเอาแค่สองไม้บอกหนูน่ะนะ ของหนูเต็มมือเลย โอเคค่ะ วันนี้มา เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนค่ะวันแรกง่ายที่สุดแม่ไม่ชอบของทอดไม่ชอบย่าง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ็น
อ่าเป็นเอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วน
ก็จัดยังไม่เสร็จค่ะ มากับลูกค่ะ เอาเอฟเอาอะไรลูก พาชมนะคะนี่นะคะ นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่พัฒนาจะพาเพื่อนมาดูอะไรง่ายที่สุดแม่ไม่ชอบของทอดไม่ชอบย่าง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ็น
อ่าเป็นเอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วน
เอา อยากกินอ่ะเอาเอฟ ของหนูมีอะไรแล้วน่ะง่ายที่สุดแม่ไม่ชอบของทอดไม่ชอบย่าง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ็น
อ่าเป็นเอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วน
ไม้ละสิบนะอ้วนเอาเบาๆนะลูกเอาเบาๆเออโอเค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  กินอะไรดีเนาะ หาแนวกินพี่น้อง โอ้ยของเยอะแยะเลย มานี่มานี่มานี่แป๊บนึง เดินดูก่อน จะแซ่บเนาะ ท่านได้กินเขาเลย อ้วนแม่จะเอาลูกชิ้นเนี่ย
รับอะไรดีคะสิบแถมหนึ่งนะพี่นะ
เอาอันไหนดีอ้วนเอาลูกชิ้นดีกว่า กินสวยมากเลย เขากำลังจัด สถานที่ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ของกินเยอะแยะ สวยงามมาก อ๊อฟแอฟชอบกินแต่แบบนี้แหละ คนหมูชอบนี่อีกลูกหนึ่งใหญ่ๆเลย จัดสวยงามมากค่ะ เอ้ย อ้วนแม่จะเอาลูกชิ้นเนี่ย
รับอะไรดีคะสิบแถมหนึ่งนะพี่นะ
เอาอันไหนดีอ้วนเอาลูกชิ้นดีกว่า อยากกินอ่ะเอาเอฟ ของหนูมีอะไรแล้วน่ะ เอาแค่สองไม้บอกหนูน่ะนะ ของหนูเต็มมือเลย โอเคค่ะ วันนี้มา เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนค่ะวันแรกเลย อ้วนแม่จะเอาลูกชิ้นเนี่ย
รับอะไรดีคะสิบแถมหนึ่งนะพี่นะ
เอาอันไหนดีอ้วนเอาลูกชิ้นดีกว่า นี่อีกลูกหนึ่งใหญ่ๆเลย จัดสวยงามมากค่ะ ไม้ละสิบนะอ้วนเอาเบาๆนะลูกเอาเบาๆเออโอเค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  ตัวใหญ่มาก หาอะไรกินกันค่ะงานนี้วันแรกนะคะวันนี้ สวยไหมคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวอะไรเนี่ยโอ้สวยมากเลยค่ะเพื่อน ก็กำลังจัดอยู่เมื่อกี้ก็ตั้งขึ้นเดี๋ยวนี้มันนอนลงแล้ว อุ้ยเขาเยอะแยะเลย มานี่มานี่มานี่แป๊บนึง เดินดูก่อน จะแสบเนาะ ท่านได้กินเขานี่นี่นี่ตัวอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใหญ่มาก อ่าวันนี้จัดงานงิ้ววันแรกของอำเภอกันทรารมค่ะ วันแรกค่ะเพื่อนๆพามาหาอะไรกินค่ะเพื่อนๆจ้า เอาสิล่ะ ทีไรก็เอาอันนี้แหละ ของกินเยอะแยะเลยง่ายที่สุดแม่ไม่ชอบของทอดไม่ชอบย่าง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ็น
อ่าเป็นเอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วน
นี่นี่นี่ตัวอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใหญ่มาก ง่ายที่สุดแม่ไม่ชอบของทอดไม่ชอบย่าง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ็น
อ่าเป็นเอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วน
ตัวใหญ่มาก หาอะไรกินกันค่ะเรื่องนี้ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆพาเด็กๆมาเล่นนะพาลูกพาหลานมาเล่นนะพี่น้อง งามเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่ๆเลย อ่าวันนี้จัดงานงิ้ววันแรกของอำเภอกันทรารมค่ะ วันแรกค่ะเพื่อนๆพามาหาอะไรกินค่ะเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆกินอะไรดีเนาะ อืม หาแนวกินพี่น้อง นี่อีกลูกหนึ่งใหญ่ๆเลย จัดสวยงามมากค่ะ โอ้ยเยอะแยะเลย มานี่มานี่มานี่แป๊บนึง เดินดูก่อน จะแซ่บเนาะ ท่านได้กินเขาวค่ะเพื่อนๆพาเดินชมค่ะเพื่อนๆยังเปิดไม่หมดค่ะกำลังเปิดวันแรกค่ะ ของยังลงไม่เยอะค่ะเพื่อนๆจ๋าอยู่อำเภอกันทรารมนะคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะโอ้ยเยอะแยะเลย มานี่มานี่มานี่แป๊บนึง เดินดูก่อน จะแซ่บเนาะ ท่านได้กินข้าวแรกนี่ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆพาเด็กๆมาเล่นนะพาลูกพาหลานมาเล่นนะพี่น้อง งามเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่ๆเลยไม้ละสิบนะอ้วนเอาเบาๆนะลูกเอาเบาๆเออโอเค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 เยอะแยะเลย มานี่มานี่มานี่แป๊บนึง เดินดูก่อน จะแซ่บเนาะ ท่านได้กินเขาไม้ละสิบนะอ้วนเอาเบาๆนะลูกเอาเบาๆเออโอเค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  ก็จัดยังไม่เสร็จค่ะ มากับลูกค่ะ เอาเอฟเอาอะไรลูก พาชมนะคะนี่ง่ายที่สุดแม่ไม่ชอบของทอดไม่ชอบย่าง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ็น
อ่าเป็นเอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วนค่ะ
มาค่ะเพื่อนๆพาเดินชมค่ะเพื่อนๆยังเปิดไม่หมดค่ะกำลังเปิดวันแรกค่ะ ของยังลงไม่เยอะค่ะเพื่อนๆจ๋าอยู่อำเภอกันทรารมนะคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะที่ตรงนี้เป็นประตูสวยมากเลย พาชมนะคะเพื่อน ง่ายที่สุดแม่ไม่ชอบของทอดไม่ชอบย่าง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ็น
อ่าเป็นเอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วนค่ะ
ง่ายที่สุดแม่ไม่ชอบของทอดไม่ชอบย่าง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ็น
อ่าเป็นเอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วนค่ะ
อันนี้วันแรกนะคะวันนี้ สวยไหมคะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม้ละสิบนะอ้วนเอาเบาๆนะลูกเอาเบาๆเออโอเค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 สวยมากเลย เขากำลังจัด สถานที่ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ของกินเยอะแยะอุ้ยของเยอะแยะเลย มานี่มานี่มานี่แป๊บนึง เดินดูก่อน จะแซ่บเนาะ ท่านได้กินเขา เอาแค่สองไม้บอกหนูน่ะนะ ของหนูเต็มมือเลย โอเคค่ะ วันนี้มา เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนค่ะวันแรกง่ายที่สุดแม่ไม่ชอบของทอดไม่ชอบย่าง อันนี้ลูกชิ้นอะไรเอ็น
อ่าเป็นเอ็นเนื้อเนื้อล้วนแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอ็นไก่แล้วก็เอ็นหมูแล้วก็หมูล้วนค่ะ
ไปลูก เจ้าอะไร ไปไปเบิ้งจากบ้านนะคะ นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่พัฒนาจะพาเพื่อนมาดูอะไรที่ตรงนี้เป็นประตูสวยมากเลย พาชมนะคะเพื่อน เอาสิล่ะ ทีไรก็เอาอันนี้แหละ ของกินเยอะแยะเลย กินอะไรดีเนาะ หาแนวกินพี่น้อง ไปลูก เจ้าอะไร ไปไปเบิ้งจากบาท ใหญ่มาก หาอะไรกินกันค่ะ สวยงามมากไปลูก เจ้าอะไร ไปไปเบิ้งจากบาท ตอนนี้กองจากบาทเนี่ยหาสิบครับ เอาเป็น
ก็บ้านไหน
นี่อีกลูกหนึ่งใหญ่ๆเลย จัดสวยงามมากค่ะ ตอนนี้กองจากบาทเนี่ยหาสิบครับ เอาเป็น